สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราจะมาเล่น Ragnarok M นะครับ คือเกมเนี้ยคือเราไม่ต้องเติมมันก็เทพได้เว้ยจริง เราต้องไปเวล10นะ ถ้าเราแบบว่าเราจะไปไอเปลี่ยนคลาสนะผมว่าผมจะเล่นสายธนูเว้ยวันเนี้ยเราต้องเก็บกิ่งไม้โอเคอันนี้ตี อันนี้คือเราต้องมาตีตัวน้องนะเฮ้ยทำไมน้องสีม่วงอ่ะ <laughs> เฮ้ยทำไมน้องสีม่วงอ่ะคืออะไรอ่ะนี่มันต้องสีชมพูสิ อันนี้ส่งเฮ้ยส่งดอกกุหลาบให้อ๋อ <laughs> ส่งดอกกุหลาบให้น้องได้ว่ะว่ามันคือคนเนี่ยว่ะใครวะมันคือคนนี่ว่ะแล้วเกมนี้นะครับทุกคนก็คือ free to play อ่ะ free to play นะไม่ใช่แบบว่าไอ เติม <laughs> อะไรประมาณนั้นนะมันไม่มีเห็นนะทุกคนสังเกตดูมันไม่มีร้านค้าเว้ยอันนี้ผมจะเล่นให้ถึงเวล10ก่อนนะผมอยากเปลี่ยนอาชีพมากเลยว่ะตอนนี้เราเวล5แล้วเฮ้ยอีกแป๊บเดียวแล้วก็เวล10แล้วนี่แล้วเกมนี้นะครับทุกคนเวลาเราแบบว่าอยู่แบบข้างนอกแบบเราไม่ได้เล่นอ่ะแบบเราออกเกมปิดเกมไปอ่ะเราเข้ามาอีกทีนะทุกคนคือเราจะได้ของเว้ยคือแบบมันจะฟาร์มให้เราแบบแล้วไม่ต้องแบบเปิดอ่ะไม่ต้องเปิดค้างเอาไว้อ่ะทุกคนนี่แหละระบบเนี่ยผมโคตรชอบอ่ะจริงๆนะเวล6แล้วทุกคนเวล6แล้วเวล6แล้วคือมันจะมี job ด้วยนะ job เนี่ยก็คือการที่เราแบบว่าถ้ามี job เยอะเราจะเปลี่ยนอาชีพได้นะนี่คือเห็นนะข้างบนคือเลเวลข้างล่างคือ job เว้ยถ้า job ยิ่งเยอะยิ่งดี เฮ้ยเวล10แล้ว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 โอเคทำภารกิจไปเรื่อยทุกคนคือเราต้องไปในปราสาทนะทุกคนเนี่ยในปราสาทนี้นะโอเคเดี๋ยวเราจะไปลง dungeon กันนะทุกคน หูยคนเลือกอาชีพโคตรเยอะไอหัวเขียวทั้งหมดนี่มันคือใครกันเนี่ยโอเคไปทุกคนผมจะเล่นสายธนูนะครับนี่นะครับ archer นะครับอันนี้นะครับ ดูนะครับทุกคนเดินไป ดูดิมีคนมารอต้อนรับเราแบบอย่างเยอะเดินไปอีกนี่นะครับคือการเปลี่ยนอาชีพนะอันนี้ฟืบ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  ตืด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  เรียบร้อยเปลี่ยนแล้วนี่นะครับทุกคนถ้าเราเป็นธนูนะเนี่ยนะเราเป็นธนูแล้วนะนี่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  ในที่สุดแล้วก็เปลี่ยนแล้วฮือนี่นะทุกคนเติมเงินนะผมบอกเลยว่าเติมเงินได้แค่เซนนีนะเห็นนะแค่นั้นนะครับทุกคนคือแบบได้แค่นี้นะ แล้วก็บัตรรายเดือนเนี่ยมันแจกฟรีด้วยนะทุกคนเห็นนะบัตรรายเดือนนะครับเนี่ยบันทึกการผจญภัยแจกฟรีนะครับนี่นะแจกฟรีนะทุกคนโอเคไปทำภารกิจต่อทุกคนเราก่อนจะไปตีบวกก่อนดีกว่าวะระบบเนี้ยผมชอบมากเลยเว้ยคือเราแบบว่าเราตีเท่าไหร่ก็ช่างเว้ยคือเราแบบว่าแบบมันตีไป15แบบง่ายมากอ่ะคือมันแตกมันก็แตกไม่สุดอ่ะโอเคมาเลือกอุปกรณ์นี่นะครับทุกคนเราต้องมีอันนี้นะ ที่เราแบบว่าเราจะต้องไปฟาร์ม <laughs> เฮ้ยกูไม่มีดีกว่าเฮ้ยนี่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 อันละใช่ไหมเนี่ยเอาสัก19อันละกันบันทึกการขายรับเฮ้ยนี่นะครับทุกคนก็คืออันนี้คือกิจกรรมอัพวิวนะครับก็คือถ้าเราถึงเวล7นี่ใช่ไหมมันก็จะแจกไข่อะไรงี้มานะก็เวลนู่นเวลนี่ก็แจกมานะแล้วก็การ์ด MVP เนี่ยเราสามารถเลือกได้ด้วยนะอันเนี้ยก็คือทำภารกิจนะครับเราเลือกได้เลยว่าอยากได้อันไหนเลือกการ์ดความน่าจะเป็นน่าจะสุ่มมาแหละอันเนี้ยแล้วก็มีอันนี้นะครับทุกคนรางวัลอ่ะอัพเวลนะแจกของนะครับก็คือเป็นชุดแฟชั่นนะครับ limited ด้วยนะอันเนี้ย บอกเลยนะทุกคนไม่ต้องไปกลัวแตกไม่ต้องกลัวอะไรนะทุกคนแบบว่าถ้ากลัวแตกก็คือเนี่ยบวกอันนี้ได้นะแต่ แต่แล้วไงอะทุกคนก็คือเราไปบวก4แบบ 100% อะต่อไปนะบวก5เนี่ย 50% มีโอกาสแตก แล้วแม่งแตกจริงสวัสดีครับพี่ผมขอซื้อธนูหน่อยครับ ผมซื้อสัก5แล้วกันนะครับเผื่อมันแตกครับพี่ซ่อมครับ เส้นนี้หมดค่ะ <laughs> แม่งไงซื้อไม่ดูเส้นนี้เลยกูโอเคทุกคนไปฟาร์มมาต่อดีกว่าอย่างน้อยเราได้มาบวก3ไอ้บวก4อย่างน้อยเราได้มาบวก4ไว้ทุกคนสายธนูอ่ะผมแนะนำเลยนะต้นเกมอ่ะถ้าใครอยากเล่นนะเพราะว่ามันตีได้ไกลนะแล้วมันแบบว่ามันตีได้หมดอ่ะ ยิ่งมี skill ดีๆเลยดีๆอ่ะคือแบบฟาร์มได้ชิลมากโอเคเอาใส่ไปสะสมไปอันนี้ทำภารกิจไปนะทุกคนคือเกมนี้มันก็คือเกมทำภารกิจอ่ะอะไรเงี้ยช่วยกันล่าบอสอะไรเงี้ยสนุกนะเล่นกับเพื่อนได้สบายเลยชิลๆเลยเฮ้ยเรามี 70,000 แล้วไปกันต่อ4แล้วทุกคนมานะครับ รวมพลังกันไปบวก5กัน1 2 3ปุ๊บ ฮะ เส้นนี้ไม่เพียงพอนี่นะ dungeon เวล20มาดิน้องจัดเลยคนเดียวเราเวลเท่าไหร่วะตอนเนี้ยเราลง dungeon เวล20มาอันนี้คือ dungeon นะครับเฮ้ยเราเวล19นี่หว่าเวลนึงก็20แล้วเราไปลง dungeon ก่อนไงก่อนเวลไงอันนี้คือเราแบบว่ามันจะมาทีละ wave ทีละ wave นะเนี่ยนะมันจะมาอย่างงี้ปุ๊บ เราก็ ตีไปเลย ธนูยิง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  แงแงโอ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 แงคือเราสามารถจับ monster ได้ด้วยนะไอ้พวกแบบไอ้พวกเนี้ยพวกมอนเนี่ยคือแบบถ้าเราจะจับลิงแล้วเอากล้วยมาล่ออะไรประมาณนั้นอะทุกคนพอเข้าใจปะ ยิงยิงกดไฟดิกดไฟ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 เมื่อไหร่บอสจะมามีกี่ wave เนี่ยมีกี่ wave เนี่ยยังไม่ใช่บอสนะตัวนี้ยังไม่ใช่ยังไม่ใช่ยังไม่ใช่หรือไม่ใช่วะ ไม่น่าใช่แต่บอสไม่น่ากายขนาดนี้โอ้ยจำได้แล้วบอสมันจะอยู่ข้างในตรงนี้น่าจะใช่ใส่ไปใส่ไฟไปอ๋อถ้าเป็นอันนี้หรอ เกาะไม่เอาเกาะดีกว่าผมว่าเอาเป็นอันนี้ดีกว่าอุปกรณ์นี้ดีกว่าคือแต่ละ wave อะมันคือมันจะให้นะน่าจะเจอบอสแล้วแหละตาเนี้ยนี่ไงโฮงปี๊บ โฮงปี๊บ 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 <laughs> หมด เอาดิเอาดิเอาดิผมยืนแทงเลยยืนแทงเลยยืนแทงเลยมาดิมาดิผมกดไฟรัวๆด้วยเอาดิกดไฟรัวๆด้วย กระโดดมากระโดดมาโฮงปี๊บกระโดดไปดิ แตกไม่รอดจากน้ำมือเราอ่ะเซนีไปเท่าไหร่เซนีไป 1,900 อ่ะ <laughs> โคตรน้อยเลยผมว่านะผมจะเอาอันนี้ไปร้านค้าดีกว่าบายก็ไปร้านก็ของฟรี การ์ดโอเคสั่งเคาะนี่ไงสั่งเคาะคือเราอยากได้อะไรอ่ะคือถ้าเป็น โอ้มันต้องใช้ 1,500อ๋อจบพอกันเลยแม่งเอ้ยใช้ 1,500 ก็มี50 อัน หลับตา อุ้ย อุ้ยข้าไม่เอาด้วยหรอก คืออะไรอ่ะคือเรามาหาสาวเหรอ เฮ้ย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 นี่ไงบอกแล้วไปนะมาไม่ฆ่าไม่เอาได้หรอกเป็นไงล่ะโดนทุบไปดิฮ่าฮ่าไอคนที่ทุบคือพี่เองเมีย <laughs> กำจัดนะได้ครับพี่จัดเลยจัดเลย อย่าบอกนะว่ามันตุยหมดแล้วกลับไปหากลับไปหากลับไปหาอะไรอ่ะเมื่อกี้คือบอสไอ้คือมันไปไวจังอ่ะเมื่อกี้ยังไม่ได้ตีเลยหุยอะไรอ่ะ dungeon คือจะให้ลง dungeon ว่างั้น ท้าทายพี่ท้าทายไปแล้วน้องแต่พี่อยากท้าทายเวล30ไปได้ปะล่ะ นี่ไงนี่ไงโคตรดี ไม่ต้องใช้แล้วไอ้นานุปกติอ่ะใช้ไฟนี่แหละ เอาเป็นเอานี้ละกันซ้ายสุดละกันแต่ที่จริงขวาสุดเมื่อกี้ก็น่าจะดีนะสูงสุดเลยมันเขียนอะไรไปอ่ะน่าจะเจอบอสแล้วปะ ไม่เจอไวกว่าแรกอีกอะห้องปี๊บไอ้ห้องปี๊บมาแล้วห้องปี๊บมาแล้วห้องปี๊บมาแล้วไม่ต่างอะไรกับเวล20เลยวะ คือแบบไม่ต่างอะไรกันเลยอะแตก ไป สองตัวเหรอ มันมีสองตัวเหรออ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ขอบคุณพวกเจ้าก้าวถูกพลังอันน่ากลัวอ๋อ คือมันเป็นคนดีแหละแต่ว่ามันแบบว่ามันโดนเข้าสิงอ๋อเข้าใจละเข้าใจละไม่เป็นไรน้องพี่พยุงความยุติธรรมอยู่ละสำหรับเกมนี้นะผมบอกเลยว่าสนุกมากนะก็คือทุกคนนะสามารถมาร่วมสนุกได้นะครับเกมนี้นะครับเป็น RO แท้นะเป็นเกมแท้เลยนะครับเพราะว่าเกม Ragnarok M Classic นะครับเขามีสโลแกนว่าเซนนีทุกที่ทุกเวลาเซนนีซื้อได้ทุกสิ่งนะครับซื้อได้ทุกสิ่งอะไรประมาณนั้นนะ ก็คือเกมเนี้ยใช้เซนนีเป็นหลักเอาง่ายๆนะทุกคนถ้าเติมก็เติมซื้อแค่เซนนีนะคือไม่มีอย่างอื่นเลยนะคือแบบจะเติมซื้อ ของตีบวกซื้อไม่ได้นะซื้อเซนนีอย่างเดียวนะ อะไรประมาณนั้นก็คือถ้าทุกคนออกจากเกมนี้ไปปุ๊บแล้วทุกคนเข้ามาวันต่อไปอ่ะคือทุกคนจะได้ของฟาร์มที่มันฟาร์มมาให้เราตั้งคืนนะโดยที่เราไม่ต้องเปิดคอมเปิดเลยนะ แล้วถ้าใครอยากเล่นนะครับก็ลิงก์โหลดอยู่ใต้คลิปนี้เลยนะครับทุกคนก็ไปโหลดกันได้เลยนะครับแล้ววันนี้ผมว่าผมจะไปแล้วล่ะแล้วอย่าลืมนะครับไปกดติดตามนะครับเพจนะครับของเกมนี้ด้วยนะทุกคนสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับเจอกันเจอกัน
อยากมีความสุขอิสระเซนี่เพลย์
เดินเดิน
อยากมีความสุขอิสระเซนี่เพลย์
เดินเพ
อัปเกรดง่ายได้สุขสบาย แค่มีเซนี่อยู่ใกล้ๆสนุกแบบฟรีไม่มีสิ้นสุดเซนี่เพลย์
เซนิเพ
ROMC มีของขวัญมาให้
เฮ้ย
ROMC มีของขวัญมาให้สตินี่นี่โอโอสตินั่นนั่นโอโอสติทุกสิ่งทุกเวลาเซนี่
มันติดอะไรนะ เฮ้เฮ้
ROMC มีของขวัญมาให้
เฮ้
ROMC มีของขวัญมาให้สตินี่นี่โอโอสตินั่นนั่นโอโอสติทุกสิ่งทุกเวลาเซนี่
เฮ้
บูมบูมเซนี่มาเริ่มเกมกันเธอทุก battle และความท้าทาย
ติดหน่อย เจอกันครับเจอกันครับเจอกันครับ
บูมบูมเซนี่เพลย์ไม่มี limit ทุก battle To meet ya ปุ้งปุ้งเซนี่มาเริ่มเกมกับเธอทุก
เฮ้
moment ทุกเวลา
เฮ้ เฮ้
Boom boom เซนี่ we love it เซนี่เซนี่เซนี่เซ
บูมบูม เพลงเซนนี่ <laughs> ไปฟังกันได้นะครับ